แล้วคิดว่าคงไม่ร่วงนะ บ้านเพื่อนเขาซื้อมาปลูก ลูกโตขนาดนี้แล้วมันจะหล่น หล่นหมดต้นเลย อันนี้ก็จะมาดูบ่อยๆ จะมาดูบ่อยๆ อยากจะรู้ว่าลูกพลับต้นนี้ มันจะร่วงไหม แต่คิดว่าไม่ร่วงค่ะ ดกมากดูสิ ดูช่อนั้นน่ะ โห ดกจริงๆ ดกมากเลยอ่ะ โห ลูกพลับ แพงด้วยนะ ลูกพลับน่ะ ส่วนนี้เป็นดอกไม้ มันเริ่มบานไม่พร้อมกัน ถ้าบานพร้อมกันน่ะ มันจะมองเห็นเป็นสีครีม สวัสดีค่ะ มันจะมองเห็นเป็นสีครีมเลย มันคือดอกไม้ที่ยอดของดอกไม้ชนิดเนี้ย น้องๆเรียกว่า น้องๆเขาจะเรียกว่าตำลึงฝรั่ง แต่ส่วนนี้มันเป็น อันนี้มันเป็นผักกินได้นะคะ มันเป็นผักล็อกเก็ต ดูสิดอกเขาเยอะเลย โอ้โหดู อีกหน่อยนะ ดอกมันจะสีครีม เริ่มละ เริ่มทยอยบาน เอ้า เปิดเพลง เริ่มทยอยบานแล้ว ลองนึกภาพ ถ้าบานทั้งหมด มันจะสีสวย โอ้โห ลูกพลับ นี่ไงคะ ช่อนี้ มันสวย โอ้ พลับเอ๋ย อยากมีแบบนี้สักต้น ส่วน อุ้ย พุทราจีน นี่ พุทราจีนก็เริ่มออกลูกแล้ว เริ่มติดลูกแล้ว มองเห็นไหมเนาะ ลูกเล็กๆเนี่ยค่ะ ลูกเขียวๆอ่ะ นี่ อันนี้คือต้นพุทราจีน พุทราจีนไม่ชอบกิน ถ้าหากเขาเอามา โอ้นี่ท่าทางจะดกแต่มันจะสุกทันหนาวหนาวจะมาแล้วนี่ก็อากาศเย็น โอ้โห สวยมากๆเลยอ่ะ แล้วนี่ก็อากาศเย็น นี่เป็นดอกที่ว่ามันจะมี มีรสขม รสชาติเดียวกันกับแคนาบ้านเรา นี่มันเป็นรานะ พออากาศเย็นเห็นไหม มันเริ่มแล้วค่ะ ไม่ใช่เขาพ่นยานะ ไม่ใช่ นั่นเห็นไหม มันเป็นแบบนี้แล้ว ดูพุทราจีนเขา อุ้ย พุทราจีนดกนะเนี่ย ดก แต่ไม่รู้ว่าจะสุกทันไหมสิ โอ้โห ดกมาก ดกมากๆเลย วันหลังผ่านมาจะแวะมาดูอีก ดูความเติบใหญ่ ความเติบโตของลูกพลับ สวัสดีสองกำลังใจนะคะ นี่กุหลาบพออากาศเริ่มเย็นเขาก็เริ่มสวยขึ้นมาอีกแล้ว จะเดินไปร้านจีนซื้อของแล้วก็กลับบ้านค่ะ เอาเห็ดมาถวายพระ นี่ ถ้าช่วง ช่วงเนี้ยอากาศมัน เนี่ยบ้านนี้มีซากุระอยู่หน้าบ้าน ไม่อยากเดินผ่าน ไม่อยากเดินผ่านบ้าน ไม่ไปบ้านนั้นดีกว่า ฝั่งนู้นยังมองเห็นผัก เอ๊ะ ลืม ลืมแวะไปบ้าน บ้านที่เขามี มีผักเม็กซิกันน่ะ ไหนลองเลี้ยวขวาสิ จะใช่ไหม คิดว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่จริงๆด้วยค่ะ เบื่อมาก เสียงเพลงจากรถ ว้าว ว้าว อลอด <chuckles> ดูมะระเขาอะ นั่นดอกบวบ เขาไม่กินใบนะคะ มะระเขาจะปลูกเก็บกินลูก เนี่ยมะระจีน ดอกบวบ สีเหลืองดอกบวบที่สวยจริงๆ นี่ก็มะระอีกลูกหนึ่ง เสียดายมากค่ะ เขาไม่กินใบ เขาจะปลูกกิน กินลูกมะระ โห หลายต้นนะเนี่ย แกงใส่เห็ดอร่อยนะ มะระอ่ะ นั่นบวบ บ้านเนี้ยเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว ผักเนี่ยค่ะยอด